เปลี่ยนนายพลมือรัฐประหารให้เป็นกองทัพมืออาชีพ เปลี่ยนค่าแรงที่ขึ้นตามผู้มีอำนาจเป็นค่าแรงที่ขึ้นตามค่าครองชีพ เปลี่ยนตำรวจของนายให้เป็นตำรวจของประชาชน ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทันที 450 บาท และแก้กฎหมายเพื่อให้เพิ่มขึ้นทุกปีแบบอัตโนมัติค่ะ
ถ้าหากพรรคก้าวไกลเข้ามาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร1 นาทีครึ่งนะครับ
ก้าวไกลเราได้มีโรดแมปไว้แล้วนะคะว่าภายใน 100 วันแรกที่ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเราจะทำอะไรบ้าง ภายใน 100 วันแรกค่ะเราจะจัดให้มีประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับประชาชน เราจะทำโครงการหวยใบเสร็จเพื่อเพิ่มแต้มต่อให้กับ SME ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทันที 450 บาท และแก้กฎหมายเพื่อให้เพิ่มขึ้นทุกปีแบบอัตโนมัติค่ะ เราจะปลดล็อกสุราก้าวหน้าทันทีภายใน 100 วันแรก ปลดล็อก กฎหมายสมรสเท่าเทียมได้ภายใน 100 วันแรกนะคะ ดังนั้นภายใน 4 ปีสิ่งที่จะเปลี่ยนไปสำหรับประเทศไทย นั่นก็คือ 1. เปลี่ยนจากรัฐทหารจำแลงให้กลายเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ เปลี่ยนรัฐปกปิดโดยระบบคนดีให้ไปกลายเป็นรัฐโปร่งใสด้วยระบบตรวจสอบโปร่งใส เปลี่ยนจากเศรษฐกิจที่โตก่อนแล้วค่อยแบ่งเป็นเศรษฐกิจที่แบ่งให้โตไปได้พร้อมๆกันเปลี่ยนค่าแรงที่ขึ้นตามผู้มีอำนาจเป็นค่าแรงที่ขึ้นตามค่าครองชีพ เปลี่ยนที่ดินของนายทุนขุนศึกศักดินาให้เป็นที่ดินของประชาชน เปลี่ยนตำรวจของนายให้เป็นตำรวจของประชาชน เปลี่ยนนายพลมือรัฐประหารให้เป็นกองทัพมืออาชีพ เปลี่ยนการที่เราป่วยก่อนแก่ให้เราได้รับการดูแลก่อนป่วย และเด็ก เปลี่ยนจากการที่เรียนน้อยได้มากเป็นเรียนเน้นได้มาก จากนี้ไปประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลค่ะ
ขอบพระคุณครับ หมดเวลาครับนี่จากก้าวไกลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณสิริกัญญานะครับ